นี่ก็คือน้องสมิงนะฮะ สมิงแมวโหดของพี่เสือนั่นเองนะครับ ตอนนี้สมิงนะฮะออกมาเดินเล่นนอกบ้านนะครับ หรือจะแอบมาปีนต้นไม้ก็ไม่รู้นะฮะ หรือว่าจะแอบซุ่ม ดักรอตะครุบนกนะฮะเพราะว่าต้น ทองอุไรต้นนี้นะฮะนกชอบจะมาเข้านะบินเข้ามาเล่นนะเพราะมันใบดกดีนะใบมันเยอะนะครับ เดี๋ยวไปเสือหาเก้าอี้มานั่งก่อนนะครับเมื่อยนะครับ ยืนนานๆนั้นเมื่อยขามันต้องเกร็งขา สมิงจะปีนต้นไม้แล้วทุกคนโอ้โห สมิงเก่งแท้จะปีนต้นไม้เหรอ จะไหวหรือเปล่าจะปีนได้หรือเปล่า ไหนไหนไหนปีนยังไงปีนยังไงต้นไม้ปีนยังไงไหนลองดูสิ โชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์หน่อย โชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์หน่อยปีนต้นไม้ทำยังไง โชว์หน่อยโชว์หน่อยปีนต้นไม้เร็ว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  อย่าให้เสียชื่ออย่าให้เสียชื่อ อย่าให้เสียชื่อแมวสมิงนะ เล่นขาตั้งกล้องไม่ได้ ทำงานอยู่รู้เรื่องไหมเนี่ยโอ้สมิงเอ้ย ทำงานอยู่อย่ามาเล่นขาตั้งกล้องดิ ทุกคนนะสมิงป่วนอีกแล้วนะได้เวลาสมิงหน้ามึนแล้วนะฮะ จะมาเล่นขาตั้งกล้องนะฮะทุกคนอ้าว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  อ้าวอ้าว หันหน้ามาทางนี้หน่อยเร็วหันหน้ามาทำหน้าหล่อๆเร็ว หันหน้ามาทำหน้าหล่อๆด้วย ขึ้นมาเหรอจะขึ้นมาเหรอ จะเล่นขาตั้งกล้อง เอ้า เล่นก็เล่นไป เอ้าอยากเล่นก็เล่นไปเลย เอ้าเต็มที่เต็มที่เต็มที่ เอาเต็มที่เต็มที่ เอาแล้วแต่คุณเลย เอา เอาเอา เอาเต็มที่ เอาจะเล่นขาตั้งกล้อง เอา <laughs> อะไร อย่าให้โดนแผลนะโดนแผลเมื่อไหร่ตีนะฮะ โดนแผลไปเสือแล้วโดนตีแน่นอน โดนแผลไม่ได้โดนแผลไม่ได้ โดนแผลปุ๊บโดนตีปั๊บเลยตีแรงด้วย เริ่มปวนแล้วเริ่มปวนแล้ว เดี๋ยว ดูความหน้ามึนนะฮะความหน้ามึนของสมิง <laughs> โอ้ยสมิงหน้ามึนจริงๆอะไรของเองอะไรเนี่ย หันหน้ามานี่หันหน้ามานี่ หันหน้ามาหันหน้ามาเร็วๆ นั่นรถมารถมาหลบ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  เข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้านมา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  จะไปมุดสังกะสีอีกเอ้า มุดเข้าไปเลยมุดเข้าไป มุดเข้าไปมุดเข้าไปมุดสังกะสีมุดเข้าไปมุดเข้าไปเลย สมิงแมวปวดนะฮะ รถมารถมาระวังแน่แน่แน่ ไหนอะหลบไปตรงไหนอะ มาโชว์ตัวด้วยไม่ใช่หายไปเฉยๆ <laughs> อ้าวหายไปไหนแล้ว เอา มาโชว์ตัวด้วยหายไปไหนเร็ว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  คนเขาเป็นห่วง มานี่แมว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 เอาสมิงหายนะทุกคน แมว แมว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  แมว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 มานี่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 เร็ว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  มานี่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 ไปไหนไปไหนไปไหนเอาสมิงหายไปไหนวะ สมิงหายมานี่มานี่มานี่ออกมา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  อ้าวเจอแล้วอยู่นี่นะฮะอยู่ข้างรั้วนะครับ <laughs> สมิงแมวป่วนเอ้ยดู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 ทำอ้าว จะมุดมาตรงไหนทำไมนู่นทางออกตรงนู้นมีอ้าวไปทางนู้นนู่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 น เดินหน้าไปอีกหน่อยเดินหน้าไปอีกหน่อยเร็วเร็วเร็ว จะมามุดตรงนี้ออกได้ยังไงนะฮะคิดว่าตัวเองยังเป็นเด็กบออ้าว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 ไอ้เบอะ มามุดอะไรเดินหน้าไปอีกนิดหน่อยก็มาได้แล้ว เดินหน้าเดินหน้าไปนิดนึง อ้าว โอ้สมิงหน้ามึนจริงๆนะ <laughs> โอ้ยบักสมิงหน้ามึนนะ อ่ะทำอะไรก็ทำไปเอาเอาเอาเต็มที่เต็มที่เอา โอ้ย หัดตะครุบไปอ่ะตะครุบอะไรตะครุบหญ้าเหรอ อ่ะหัดตะครุบหัดตะครุบเอาฝึกฝึก ฝึกตะครุบเอา โอ้ยเหนื่อยใจจริงๆ อ่ะยังไงต่อดีอ้าวยังไงต่อดีอ้าว อ่ะ ฮ่า ป้าทำมาดเท่นะฮะทำเท่นะฮะทำมาดหล่อเข้าไว้เอ้า อ้าวกลิ้งโชว์อ้าวกลิ้งโชว์ช่วงนี้สมิงกลิ้งโชว์อ้าวเต็มที่เลยอ้าวเต็มที่อ้าว อ้าวเน้นเท่เน้นเท่นะฮะ เอ้า นี่แน่นี่แน่ กายกรรมสมิงโชว์นะฮะ <laughs> โอ้ย เอาอะไรของเขา <laughs> โอ้ เหลือเกินจริงๆสมิงเอ้ย